ครับตอนนี้เราก็กำลังออกจากน้ำตกนะครับหลังที่เล่นมาหลายชั่วโมง ไงคุณโมดสนุกไหมครับ
เยี่ยมครับผมเยี่ยมแต่มัน
ก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายตอนเล่น ถ่ายแต่รูป
แต่ไอ้คนขับรถนี่เป็นอะไรกับธรรมชาติอะเก๋
อุบัติเหตุมันเยอะครับขามันก็ตกล่องล้มอีก
แมงตอด
แมงตอดอีก
น่าสงสารจริงๆ ภายใน
ข้างหน้าเราคงต้องเตรียมตัวมาดีกว่านี้นะครับมาเที่ยว
ครับ คือ
นัดกันตอนเที่ยงคืนครับ
นัดกันตอนเที่ยงคืนมันช่างโก้ซะเหลือเกิน
ว่ามาข้างหน้าซื้อบัตร
นี่ก็เป็นป้อมนะครับเสียบัตรทางเข้าทาง นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับพวกเรามาโดนไปแล้ว 200
ร้านอาหารเรื่องนี้ร้านนี้ก็มีดีอยู่บ้างนะครับ
ทำไมล่ะครับ
เขามี เด็กลูกสาวที่หน้าปาด
เยี่ยมไอ้อ้วนบ้ากาม
เยี่ยมเลยครับ ลูกสาวเขาหน้าปาดมาก
ครับผม
หรือจะไปน้ำตกอะไร
ตัดภูอยู่ตัดภูตัดขาม
จะไปถึงแน่นอนฉันว่าทางนั้นคงไม่มีน้ำเพราะว่า
อันนี้ไปน้ำตกตาดภูนะครับทางไปน้ำตกตาดภู
ตีนเขามันต่ำทางนั้น เขามันต่ำ
น้ำไม่ค่อยมีทางนั้นน้ำตัด นี่ครับ
เป็นความต้องการจากฟ้า ต้องการจาก
โอ้มันก็หนุกดีว่าน้องมาสิเนาะ
ใช่ครับ
นอนข้างคืนห้องเนาะ
ทริปนี้รู้สึกเป็นไงครับคุณโหน่งครับ
บาดเจ็บ
ก็บาดเจ็บครับ
บาดเจ็บ
ขาเนี่ยไปบวมไป3ที่แล้วครับกับนิ้วครับเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลยโอ้
ไม่รู้อะไรกัดครับเมื่อกี้ก่อนออกมา โอ้
คนบาปก็อย่างนี้แหละครับคนมาทำกรรมไว้มาก
ไม่รู้เป็นอะไรกับธรรมชาติครับผมเนี่ย
คุณโมดเหรอครับ
โอ้เยี่ยมมากผม
ไก่
ลดไปหลายกิโล
โอ้ใช่
เยี่ยมคัน
ล้างเลือดออกเนี่ย
เลือดออก
หลังแดงใช่ครับ เยี่ยมเลย
โดดหน้าอกเกือบ ทะลุ
ครับ ใช่ จะเป็นสวนยูคา
ดิสตัส
นี่คือสภาพ ของ อำเภอบ้านแพนะครับผมว่าก็โอเคนะมีทั้งธนาคาร
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตอกซอกซอยใหญ่นะครับ คุณโมทำอะไรเหรอครับ
โอ้
อ๋อไอ้นี่มันแดกขนมครับไม่สนใจโลก
ไม่ผมรวบรวมขนมไว้
โอ้
ในจุดกัน
เยี่ยมหรือผสมกันนั่นเองมิกกันนั่นเอง
มิกซ์
ก็ผู้คนนะครับเดินไป
โอ้แม็กเขียว
ขี่รถไปรถมา นี่โอ้สาวๆ ผมว่าจะหาริมโขงไม่รู้จะมีริมโขงหรือเปล่าโอ้เสื้อ โอ้
เหม่งน่ามาหาซื้อของ นี่น่าซื้อของ ทุกอย่าง20
Twenty Shop เยี่ยม นะครับก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะพากันไปไหนดี ก็ขี่ไปเรื่อยๆครับดูอำเภอตัวอำเภอเขา ก็ ซื้อบิ๊กกับขึ้นมากินกัน
จะออกไปถูกไหมนี่
ถูกกี่หรอก
เอาเฮียมันจะมาบีบสุดตีเลยตรงนี้
เธอสวยหรือเปล่านะ
โอ้โหมึงกลัวรถมึงหานั่นเลยเหรอ
เธอสวยก็ให้อภัย
โรงเรียนอะไรเนี่ย
หน้าตาดีพี่ให้อภัย
มันจะออกทางไหนนะตรงไปเรื่อยเหรอ
อ๋อนี่ก็คือโรงเรียนบ้านแพงนะครับ
พิทยา
โอ้โรงเรียนใหญ่เยี่ยมเลย
เขาก็เปิดแล้วเหมือนกันเขาก็เปิดเรียนแล้วเหมือนกัน
ครับ นี่แหละครับ
อ๋อเยี่ยม
จบเสร็จก็ไปเรียนที่อื่นบ้างเรียนมนครเรียนสกลบ้าง นี่ก็คือไร่ข้าวโพด
เขาพูด
ของจร
ไร่จรชาวไร่
ไปของจรนะครับ
เห็นโพงหญ้าเนี่ย
ที่เห็นย่านอนอยู่คือตรงที่เขาซุ่มกัน
หาดทองอีก100 เมตร
ฮะ
หาดทองอีก100 เมตร
อ้าวผมว่าเราจะได้ไปหาดต่อนะครับวันนี้ ผมดูแล้วว่าจะ ได้เที่ยวหาดกันต่อ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะครับ
เป็นรีสอร์ท
หลังจากเราเที่ยวน้ำตกมาแล้ววันนี้
ชีวิต
ที่ทำไมมัน
โอ้ถึงน้ำโขงแล้ว
กดยากจังวะ
ถึงน้ำโขงแล้วเนี่ย ตรงนั้นนี่มันในเมืองเลยเนาะ ดีเลย
อืม
แบบลักษณะมันเหมือนในเมืองเลยว่ะ
สาวน้อยน่ารัก
ตัวเมืองครับ
เหมือนในเมืองเลย
อ้าวกูกลับหัวทำไมเนี่ย
มันมีรถมีร้านรถร้านขายเหมือนในเมืองเลย
ใช่ ก็เจริญอยู่นะ
เออ นี่ใครก็เท่าเทียนอยู่
นี่แหละ ผมมีตังค์สัก20 ล้านผมจะมาเปิดผับอยู่นี่
10 ล้านก็อยู่แล้วอีเบีย
บ่ใหญ่หรอกผับเล็กๆ
เปิดคือตะวันนา ถ้าแถวนี้เปิดเหมือนตะวันนามันจะเยี่ยมกว่านะเปิดเหมือนดักนี่ ฉันว่าไม่รอด
แบบรับแขกหลายหลายรุ่นนะหลายแบบหลายสไตล์
พอหมดแล้วก็เติมน้ำ
เยี่ยมเลยโอ้โทรศัพท์เยอะเลยอยู่นี่
อึบเลย
ยิงใกล้ฝั่งด้วยง่าย
ใช่
มี iPhone ดูทีวีได้ด้วยนะครับ
ผมว่ามี
2 ซิมครับ iPhone เยี่ยมเลย
ใช่เยี่ยมเลย ดูสาวคนนี้สิ ทำไมหน้าขาวเฮ้ย
ไอโฟนรุ่นใหม่ 5S
iPhone 5S ครับ
มาแล้ว iPhone 5S
โอ้เยี่ยมเลยครับ
แม้
ไม่นะ
และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน
โอ้เซเว่นก็เยอะครับอำเภอนี้
ฉัน นั้นก็พร้อมที่จะไปกับ
ตลาดสดเทศบาล นี่คือตลาด
เธอได้สุดทาง
ลูกชิ้น
เทศบาลตำบลบ้านแพง
ที่มีเธอและฉัน
เฮ้ยใบละ5 บาทนี่
มันก็
โอ้ 15
โอ้
เป็น
บาทก็ขอ
แอบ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 
เหมือนใจก
ขนม
แอบแอบ
ลางความรู้สึก
วิ่งไปซื้อ
ดี
เออ มา15 บาท โอ้ยซื้อมากิน
อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดีๆ แต่ในฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้แต่ในฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอไได้สุดทางที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ